ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎา ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ภายใต้การบริหารงานโดยนายสอนชัย เพชรฉุย ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎาได้ดำเนินงานตามภารกิจตลอดเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ซึ่งได้จัดส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎาเข้าร่วมกิจกรรม โครงการ 2 เมษารักการอ่านสืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ในวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2568 ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง นางสาวศิวิมล ชุ่นย่อง บรรณารักษ์พร้อมด้วยครูศูนย์การเรียนรู้ตำบลได้นำหนังสือสื่อนิตยสารไปหมุนเวียนมุมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่อำเภอรัษฎา เพื่อส่งเสริมการอ่านให้แก่ลูกค้าที่มาใช้บริการและส่งเสริมการเรียนรู้ในชุมชนต่อไป นางสาวศิวิมล ชุ่นย่อง บรรณารักษ์ และครูศูนย์การเรียนชุมชนจัดกิจกรรมการทำยาดมสมุนไพรเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้ ณ ชุมชนตำบลเขาไพรและตลาดนัดตาชม อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎาเปิดรับสมัครนักศึกษาการศึกษานอกระบบและการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 และเปิดรับสมัครสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ร่วมงานกับภาคีเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยเนื่องในวันจักรี ในวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2568 ณ วัดโพธิ์น้อย ตำบลคลองปาง อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎาได้เข้าร่วม โครงการสืบสานวัฒนธรรมวิถีถิ่นวิถีไทย สานพลังแห่งการสร้างสรรค์สู่วัฒนธรรมสร้างสุข เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น สร้างการมีส่วนร่วมของบุคลากรในหน่วยงาน และพัฒนาคุณภาพชีวิตผ่านวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน ในวันที่ 8 เมษายน 2568 ณ ห้องประชุมตรังอันดามัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง การอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง นายสอนชัย เพชรฉุย ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎา เข้าร่วมโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านการวิจัยทางการศึกษา อบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการออกแบบวิจัยในชั้นเรียนและสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ ระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 เมษายน พุทธศักราช 2568 นายพงษ์นภัส เองเสง ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเข้าร่วมเชิงปฏิบัติการเรื่องการเสริมทัพ พัฒนาศักยภาพครูของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยววนพื้นที่ภาคใต้ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 เมษายน พุทธศักราช 2568 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตสงขลา จังหวัดสงขลา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎา ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ